ทุจ้าเร็ว ขอบคุณค่ะก่อน ยกมือสวยๆจ้า VIP ใช่แล้ว อันนี้เค้ก VIP มาทุกวันกินทุกวัน สวัสดี แมวบองโอนกุ๊บกุ๊บกันเนี่ยสวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขูสุคนเนาะมื้อนี้รัตจังจะ มีข่าวดีมาบอกเนาะ ข่าวดียามเช้าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ รัตจังก็เปิดร้านขายของตามปกตินะคะ แล้วก็มีถ่ายคลิปนะคะเมื่อวานรัตจังได้ลงคลิปไปนะคะ เมื่อวานรัตจังได้ ลงคลิปน้องสาวคนสวยนะคะ น้องสาวที่เนาะก็เห็นน้องมาก็เลยถ่ายรูปถ่ายคลิปนะคะ เอาลง ในช่องของรัตจังสไตล์รัตจังนะคะ ก็นอก VIP เนาะวันนี้ก็ลงคลิปไปเมื่อวานเนาะเมื่อวานลงคลิปไป ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ โอนตังมาให้ซื้อกับข้าวให้น้องทานนะถึงจะเป็นเงินไม่เยอะนะคะ เงินบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า กับข้าวบ้านเฮามันถูกนะคะ มันถูกมันก็ได้หลาย ก็ ฝากสตางค์นะคะ มาให้น้องซื้อกินนะคะก็
กำลังเขย่าให้
กระบอกไก่
ลูกค้า VIP แล้วนะคะ
ข้าว VIP เนาะมีผู้ใหญ่ใจดีซื้อข้าวให้น้องกินเนาะ น้องลำบาก
ซื้อไก่ซื้อไก่ซื้อไก่ซื้อข้าวด้วยเนาะ
ซื้อไก่ ซื้อข้าวด้วย แต่ว่า จะให้2 ชุดเนาะแกโอนตังมาเนาะจะให้รอบเช้ารอบหนึ่งแล้วก็รอบเย็นอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะว่าน้องจะมาอยู่ด้วยแล้วกินทั้งวัน
<laughs>
น้องมาอยู่ด้วยน้องสาวคนสวยมาอยู่ด้วยทั้งวัน แล้วก็อยากกินทั้งวันนะปกติก็
เดี๋ยวค่อยดูรอยยิ้มหวานๆเด้อ
ให้น้องสาวรอยยิ้มหวานๆ
สงสั ยยังไม่ลุกจากที่นอนนะมั้ง แม่ตื่นแล้วใช่ไหม
แม่
ตาไก่นะคะ หนึ่ง สองสามอันนี้คือใส่ผงวิงวิงวิงแล้วนะทุกคน
แกแสบให้น้องอันนี้กินแล้วเขาเด้อ
จะมีปีกแล้วก็น่องอีกสอง
อันนี้เอาให้น้องเนาะวันนี้น้องได้กินน่องจ้าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วย วันนี้ได้กินน่องใหญ่ๆเลย ได้กินน่องเนาะพี่
นี่
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ขอให้ถูกรางวัลลอตเตอรี่เด้อขอให้รวยๆมัน
ขอให้ รวยๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่
สงสารน้อง
ซื้อไก่ให้น้องสาวกินเนาะ
ลูกค้า VIP มี5 บาทก็มามี10 บาทก็มานะลูกค้า VIP แต่ขอกินทั้งวันแล้วก็นั่งยิ้มทั้งวัน อันนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องเนาะ เดี๋ยวพาไปดูบ้านน้องด้วยเนาะถ้ามีโอกาส สิพาไปเบิ่งเฮือนน้องเด้อน้องสาวคนสวย VIP ขาประจำ มีบอ อันนี้ให้น้องชุดหนึ่งก่อนเนาะผู้ใหญ่ใจดี
ไป ชุดหนึ่งรอบเช้าเนาะ
รอบเช้าเนาะแต่ว่าน้องมาทั้งวัน น้องที่มาเบิดมือเด้อ
ไปหาอย่างไปเพื่อนน้องกันเนาะ
บ้านไก่เรือนเคียง แล้วสวัสดีสาวคนสว
สวัสดีค่ะ
ย น้องสาวยิ้มสวยยิ้มหรือยัง
โอ้ <laughs> เยี่ยมหรือยัง
ยิ้มยัง ยิ้มยังยิ้มสวยก่อน สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีพุ่นค่ะขอบคุณค่ะก่อน ยิ้มสว
โอ้มีไก่มาส่งถึงบ้านเลยนี่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ย อันนี้ขอบคุณนะคะอันนี้ไหว้อันนี้ไหว้ขอบคุณอันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะเลี้ยงข้าว เดี๋ยวตอนเย็นเอามาอีกเนาะกินได้ทั้งวันเด้อ ยิ้มสวยก่อนขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณค่ะอีกทีนึง น้องฟังภาษาไทยรู้เรื่องภาษาลาวรู้เรื่องนะคะแล้วก็ภาษาเขมรรู้เรื่องฟังได้ปะ สามภาษาแต่ว่าน้องพูดไม่ได้เนาะ อันนี้น้องพูดไม่ได้นะแต่เข้าใจทุกอย่างค่ะ ยิ้มสวยก่อน
ยิ้มสวยก่อน
ไม่ยิ้มไม่ให้กินขนม
<laughs>
เคบอก ยิ้ม เอามาดูนะน้องสาวยิ้มสวย อันนี้จะเป็นแขก VIP นะอยู่ด้วยทั้งวันอยู่ทั้งวันกินทั้งวันข้าวเหนียวไม่รู้จะอิ่มไหมอิ่มนะไม่อิ่มไปเอาอีกเด้อ
ลูกค้า VIP ลูกค้า VIP
อิ่มไหม
จ้าที่ละจ้าที่ละ
จ้าก่อน
จ้าที่ละ จ้า
จ้า
นี
อัน่นี้เราได้บลายเนาะแต่เข้าใจทุกอย่างเนาะรู้เรื่องทุกอย่าง
จ้าได้เลยนะ เข้าใจทุกอย่างรู้เรื่องทุกอย่าง
อันนี้มีน่องไก่ด้วยเด้อมื้อนี้เด้อ จ้าอันนี้น่องไก่มีปีกไก่รสแซ่บผสมชีสเนาะจะได้มีเผ็ดพอ ละ นะ จ้า กินข้าวเสร็จไปหาเด้อจ้าดังๆ
เออ
จ้าดังๆลูก จ้าจ้าลื้อๆค่ะ
ยิ้ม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 
จ้า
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 นี่
อันนี้จะเป็นบ้านน้องสาวเนาะเดี๋ยวเอามาส่งเดี๋ยวกลับไปขายของก่อนแป๊บหนึ่ง
นั่นจ้าขอให้ขายด
ขอให้ขายดีๆดีๆอ่ะพูดดิ
ี
ส่งลูกค้า VIP ค่ะ
ส่งลูกค้า VIP เนาะวันนี้
ๆขายดีรวย
ขายดีรวยๆรวยๆก่อน รวย
รวยที่ละ
รวยดิลูก
รวยที่ละ
<laughs>
รวยเดี๋ยวไม่ถ่ายรูปให้นะ
รวย ออกที่ละว่า
สาวยิ้มสวยชอบดนตรีหมอลำซิ่งเป็นพิเศษได้ยินไม่ได้เด้บ
บอกอย่างไหนแล้ว
ใช
เด้บเด้บ่
เอวอ่อนอย่างเดียวรวย
มากินข้าวเสร็จแล้วไปขายไก่ช่วยหน่อยเด้อ
เอา นั่งแล้วนั่ง
อ่ะนั่งนั่งนั่ง นี่
ยิ้มสวย
โอเค
อันนี้จะเป็นโต๊ะประจำตำแหน่งของน้องสาวถึงเวลาไปเขาจะถือโต๊ะของเขาไปด้วยเก้าอี้สีแดงของหนู <laughs> เดี๋ยวไปขายของก่อนเดี๋ยวไปหาเด้อ กินไม่อิ่มไปหาเด้ออันนี้ผู้ใหญ่ใจดีเลี้ยงน้องขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับข้าวมื้อนี้เนาะน้องน่าจะอิ่ม ทั้งวันเลยนะคะ <laughs> จังก็ไปส่งข้าวน้องสาวยิ้มสวยนะคะเนาะบ้านน้องสาวจะอยู่ข้างหลังเนาะเดี๋ยว มีเวลาเนาะรัดจังจะพาไปรีวิวบ้านน้องสาวนะคะบ้านน้องสาวลำบากนะคะ น้องไม่ค่อยมีเนาะพ่อแม่ก็หาเช้ากินค่ำเนาะก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เลี้ยงข้าวนะคะวันนี้น้องสาวอิ่มทั้งวันนะคะ อันนี้จะเป็นข้างหลังร้านเดี๋ยวสักพัก น้องกินข้าวเสร็จนะคะน้องจะมาอยู่ด้วยทั้งวันพร้อมเก้าอี้ส่วนตัวบางวันก็ ไม่เอามาเนาะบางมือก็บ่เอามาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าน้องสิบอยู่มาเบิดมือเนาะมีตังก็กินนะคะก็ ทั้งให้กินฟรีด้วยแล้วก็ซื้อด้วยนะคะวันไหนน้องไม่มีตังก็เอาให้น้องกินเนาะก็เมตตาสงสารแล้วก็จุนเจือกันและกันเนาะเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นความสุขในระดับหมู่บ้านในชุมชนนะคะ น้องสาวคนสวยน้องสาวยิ้มสวยอยู่นู่นเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจังน้อยน้องสาวก็มาเล่นน้ำเนาะ อันนี้ก็สิเป็นบริเวณรัตน์จังนั่งเล่นเนาะเป็นบริเวณบ้านเนาะก็จะมานั่งกันตรงนี้เนาะน้องสาวยิ้มสวยก็จะมานั่งอยู่ ข้างๆนะคะตรงโต๊ะที่มี วางไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ <laughs> ขอ ส่งข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็รีวิวร้านค้าเล็กๆนะคะแล้วก็รีวิว ความสุขเล็กๆน้อยๆนะคะจากผู้ใหญ่ใจดีเนาะเลี้ยงข้าวนะคะวันนี้น้องสาวอิ่มท้องทั้งวันนะคะวันนี้ก็ขอ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณพี่สุกัญญาเนาะที่โอนเงินมาซื้อข้าวให้น้องกินนะคะโอนเงินมาถึงแม้สตางค์จะไม่เยอะนะคะก็สามารถให้ ไก่ทอดนะคะไก่น่องแล้วก็ปีกไก่นะคะรสแซ่บนะคะพร้อมข้าวเหนียวนะคะเอาข้าวเหนียวให้น้องด้วยนะคะน้องก็อิ่มไปหนึ่งมื้อนะคะแก้วก็ตอนเย็นน่าจะเอาให้น้องอีก ชุดหนึ่งนะคะแล้วก็น้องจะมาอยู่ด้วยทั้งวันวันนี้ก็น่าจะให้น้องกินด้วยทั้งวันนะคะในราคาที่ ผู้ใหญ่ใจดีฝากตังไว้ให้น้องกินข้าวนะคะนี่ก็ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะแล้วก็ ขอบคุณที่เป็นสะพานบุญให้กับน้องสาวยิ้มสวยนะคะคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะ